นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอวันเตสุ อัญญมัญญังสัมโมทนิยังกถังกเทนเตสุ สักโกเทวราชาจินเตสีติณบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดก กัณฑ์ที่10คือกัณฑ์สักกบับ อันประกอบด้วย43พระคาถา โดยมีครอบครัวคุณสวัสดิ์ ปัญญาธิยกุล และครอบครัวคุณกรีธาชูทับทิม คุณดวงแข โพธสุทน และครอบครัวเป็นเจ้าภาพ เพื่อฉลองกุศลและศรัทธา เพิ่มพูนปัญญาบารมี ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งใจสดับรับฟังความ ตามลำดับดังต่อไปนี้ พระเวสสันดรและพระนางมัทรี ตรัสสัมโมทนียกถา ต่อกันและกันอย่างนั้นแล้ว ท้าวสักกะเทวราช ทรงดำริว่า เมื่อวันวาน พระเวสสันดรมหาราช ได้ประทานปิยบุตรแก่พราหมณ์ชูชก แผ่นดินใหญ่ไหว ก็บัดนี้ หากจะมีคนต่ำช้าผู้หนึ่ง มาทูลขอพระนางมัทรี ผู้สมบูรณ์ด้วยลักษณะทั้งปวง มีศีลาจารวัตรบริบูรณ์ นำพระนางมัทรีไปพระองค์ก็จักทรงประทานให้อีก จะทำให้เท้าเธออยู่แต่ลำพัง แต่นั้น เธอก็จะขาดผู้ปฏิบัติ เราจักจำแลงเพศเป็นพราหมณ์ ไปเฝ้าพระเวสสันดร ทูลขอพระนางมัทรีเสียเอง ให้ถือเอาทานนั้นเป็นยอดแห่งทานบารมี แล้วจักถวายพระนางคืนในภายหลัง เมื่อราตรีสิ้นไป ดวงอาทิตย์อุทัยขึ้นมา ท้าวสักกะเทวราช ได้เสด็จไปสู่สำนักแห่งพระเวสสันดร จำแลงเพศเป็นพราหมณ์ ประทับยืนอยู่ ตรัสปฏิสันถานว่า พระองค์ไม่มีโรคาพาธกระมัง พระองค์มีความผาสุกสำราญดีอยู่หรือ พระองค์ทรงยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการเสาะแสวงหาพราหาร สะดวกหรือไม่ เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน หรือเนื้อร้ายเบียดเบียนพระองค์ให้ลำบากหรือไม่ ในวนประเทศนี้ พระเวสสันดรตรัสตอบว่า เราทั้งหลายไม่มีอาพาธ มีความเป็นอยู่สุขสำราญดี ยังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยการเสาะแสวงหาผลไม้สะดวกดี ผลาผลก็มีมาก เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน มีบ้างก็เล็กน้อย สัตว์ร้ายก็ไม่เบียดเบียนเรา ตั้งแต่เรามาอยู่ป่า มีชีวิตในอาสมนี้ตลอด7 เดือน เราได้เห็นพราหมณ์ถือไม้เท้า ทรงหนังเสือเหลืองเป็นเครื่องปกปิดกายแต่ผู้เดียว ท่านนี้เป็นคนที่สองที่เราได้เห็น แล้วตรัสปฏิสันถานว่า ดูก่อนมหาพราหมณ์ ท่านมาดีแล้ว ขอเชิญเข้ามาข้างในบรรณศาลา ชำระเท้าของท่านเสีย ผลมะพร้าว ผลมะหาด ผลมะซางและผลหมากเม่า เป็นผลไม้ที่มีรสหวานปานน้ำผึ้งมีอยู่ เชิญท่านเลือกบริโภคแต่ผลดีๆเถิด น้ำดื่มใสเย็น นำมาจากซอกเขา ขอเชิญท่านดื่มเถิดถ้าปรารถนาจะดื่ม พระเวสสันดรตรัสถามอีกว่า พราหมณ์ผู้เจริญ ก็ท่านมาถึงป่าใหญ่นี้ด้วยเหตุอันใด เราถามท่านแล้ว ขอท่านจงบอกความนั้นแก่เราเถิด ท้าวสักกะเทวราชจำแลง ทูลสนองว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ข้าพระองค์เป็นคนแก่ มาถึงที่นี้เพื่อทูลขอพระนางมัทรีพระอัครมเหสีของพระองค์ ขอพระองค์โปรดประทานพระนางแก่ข้าพระองค์ด้วย แล้วตรัสคาถาว่า ห้วงน้ำซึ่งเต็มเปี่ยมตลอดเวลา ไม่มีเวลาเหือดแห้งฉันใด พระองค์ผู้มีหทัยเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาก็ฉันนั้น ข้าพระองค์มาเพื่อทูลขอพระนางมัทรีจากพระองค์ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระมเหสีแก่ข้าพระองค์ผู้ทูลขอนั้นเถิด เมื่อท้าวสักกะเทวราชจำแลง ทูลขออย่างนี้แล้ว พระเวสสันดรทรงมีพระมนัสไม่ขัดข้อง พระราชทานให้เสมือนหนึ่ง ผู้ที่วางถุงกหาปณะ1,000ลงบนหัตถ์ที่เหยียดออกรับด้วยความเต็มใจ พระองค์มิได้ตรัสแม้น้อยว่า เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้ให้บุตรและบุตรี แก่พราหมณ์ผู้มาขอไปแล้ว เมื่อท่านมาขอพระนางอีก วันนี้อาตมาจะต้องอยู่ในป่ารูปเดียว จักให้มัทรีไปได้อย่างไร แต่ได้ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ พระสัพพัญญุตญาณเท่านั้นเป็นที่รัก ของอาตมายิ่งกว่าพระนางมัทรีร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่า อาตมาจักให้ตามที่ท่านประสงค์ ไม่หวาดหวั่น ไม่ซ่อนเร้นสิ่งที่มีอยู่ อาตมายินดีในปิยทารทาน ขอทานของอาตมานี้จงเป็นปัจจัยให้ได้พระสัพพัญญุตญาณ ตรัสดังนี้แล้ว ทรงนำน้ำมาจากพระเต้าทันที ทรงจับพระกร พระนางมัทรีด้วยพระหัตถ์ข้างหนึ่ง จับพระเต้าน้ำด้วยพระหัตถ์อีกข้างหนึ่ง หลั่งน้ำลงในมือของพราหมณ์จำแลง พระราชทานพระนางมัทรีให้ไป บังเกิดมหัศจรรย์อันให้สยดสยอง ยังพระโลมชาติให้ชูชัน แผ่นดินได้กำปนาตหวั่นไหว ในการนั้น พระนางมัทรีมิได้ทำพระพักตร์สยิวกริ้วพระภัสดา ไม่ทรงแสดงพระอาการขวยเขิน ไม่ทรงกันแสง เมื่อพระภัสดาทอดพระเนตร พระมัทรีก็ทรงดุษณียภาพ พระภัสดาทรงทราบพระอัธยาศัยอันประเสริฐของพระนาง ทรงมีพระดำรัสว่า เราสละชาลีราชโอรส กันหาชินาราชธิดา และมัทรีเทวีผู้เคารพต่อภัสดา เพราะเหตุแห่งพระโพธิญาณ ลูกทั้งสองจะไม่เป็นที่รักของเราก็หามิได้ มัตสีเทวีไม่เป็นที่รักของเราก็หาไม่ได้ แต่พระสัพพัญญุตญาณเป็นที่รักของเรายิ่งกว่า เพราะเหตุนั้น เราจึงได้ให้บุตรธิดาและเทวีผู้เป็นที่รักแก่ผู้มาขอ พระนางมัตสีลุกขึ้นประทับยืน ทอดพระเนตรดูพระพักตร์ของพระเวสสันดร ซึ่งมีวรรณะดังดอกปทุมบาน ทรงชื่นชมด้วยเข้าพระทัยว่า พระภัสดาของเรานี้ ทรงทราบสิ่งอันประเสริฐ พระองค์ทรงกระทำในสิ่งอันประเสริฐ พระองค์ทำในสิ่งที่ทำได้ยาก พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีด้วยความภาคเพียร อันจักยังประโยชน์ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้ข้ามฝั่ง ขณะเดียวกันพระเวสสันดรก็ทรงทอดพระเนตรดูพระพักตร์ ของพระนางมัตสี ด้วยทรงคิดว่า มัตสีจะคิดอย่างไร พระนางจึงตรัสให้ทรงสบายพระทัยว่า หม่อมฉันผู้ยังเป็นสาวเป็นเทวีของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระภัสดาอันประเสริฐของหม่อมฉัน พระองค์ทรงปรารถนาจะพระราชทานหม่อมฉันให้แก่บุคคลใด ก็พึงประทานให้บุคคลนั้น ทานนี้เมื่อพระองค์ปรารถนาบุญบารมี หม่อมฉันก็ยินดีเพิ่มพูนบารมีของพระองค์ให้เต็ม หรือเมื่อต้องการทรัพย์ก็พึงขายหม่อมฉัน หรือเมื่อต้องการเลือดเนื้อก็พึงฆ่าหม่อมฉัน หม่อมฉันยินดีกระทำทุกอย่างเพื่อพระองค์ ท้าวสักกะเทวราช ทรงทราบอัธยาศัยอันประณีตของกษัตริย์ทั้งสอง จึงตรัสชมเชยทั้งสองพระองค์ว่า ข้าศึกทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ พระองค์ทั้งสองทรงชนะแล้ว ข้อที่พระองค์เสด็จประทับแรมอยู่ในป่าได้ ได้พระราชทานราชกุมารกุมารีและพระมเหสี นับว่าเป็นพรหมยานอันสำฤทธิ์ผลแล้วของพระองค์ ขอพระกุศลทานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นี้ จงอำนวยวิบากสมบัติแด่พระองค์ในสวงสวรรค์ และจงเป็นปัจจัยแห่งอริยมรรค จงได้พระสัพพัญญุตญาณในที่สุดแห่งวิบากนั้นเทียว ขณะนั้นปฐพีบรรลือลั่น เสียงสาธุการก้องไปถึงสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ สายฟ้าก็แวบวาวแปรปราบไปโดยรอบ เสียงโกลาหลนั้นปรากฏ ปานประหนึ่งภูเขาจะถล่มทลาย พรหมเทพและทวยเทพยดาทั้งหลาย ต่างพร้อมเพียงกันอนุโมทนาว่า พระเวสสันดรทรงกระทำกิจที่ทำได้ยาก พระองค์ทรงเป็นสัตบุรุษ ทรงให้ทานที่ให้ได้โดยยาก อันอสัตบุรุษทั้งหลายอื่นกระทำตามไม่ได้ เพราะเหตุนั้น คติภูมิที่ไปจากโลกนี้ของสัตบุรุษและอสัตบุรุษ จึงแตกต่างกัน อสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไปสู่นรก ส่วนสัตบุรุษทั้งหลายมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ท้าวสักกะเทวราชทรงอนุโมทนาแด่พระเวสสันดรอย่างนี้แล้ว ทรงดำริว่า บัดนี้ ควรที่เราจะถวาย พระนางมัทรีผู้ยิ่งด้วยพระจริยาวัตร แด่พระเวสสันดรแล้วกลับไป เพราะพระองค์มีฉันทะอัธยาศัย เสมอด้วยพระนางมัทรี และพระนางมัทรีก็ทรงมีพระฉันทะอัธยาศัยเสมอด้วยพระองค์ผู้สวามี น้ำนมและสังมีสีเสมอเหมือนกันฉันใด พระองค์และพระนางมัทรีก็ทรงมีพระมนัสเจตนา เสมอเหมือนกันฉันนั้น ทั้งสองพระองค์เป็นขัตติยชาติสมบูรณ์ด้วยพระวงศ์ เกิดดีแล้วแต่พระมารดาและบิดา ถูกเนรเทศเสด็จมาแรมอยู่ณอาสมในราวภัยนี้ บนที่พระองค์ทรงกระทำไว้เป็นอันมากในกรุงเชตุดร บนที่ทรงกระทำ เช่นเมื่อวันวาน ได้พระราชทานพระโอรสพระธิดา บนที่ทรงพระราชทานพระมเหสีในวันนี้ พระองค์ได้ทรงบริจาคมหาบริจาคสมบูรณ์แล้ว เมื่อจะทรงบำเพ็ญทานต่อไป พระองค์พึงบำเพ็ญกุศลตามสมควรเถิด ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราช ทรงมอบพระนางมัทรีถวายคืนแก่พระเวสสันดรแล้วถวายพระพรว่า หม่อมฉันคือท้าวสักกะจอมเทพ มาสู่สำนักของพระองค์ เพื่อเพิ่มพูนฐานะบารมีของพระองค์ให้เต็ม หม่อมฉันขอถวายพระพร8ประการแด่พระองค์ พระเวสสันดรเมื่อจะทรงรับพรตรัสว่า ข้าแต่ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพระองค์จะประทานถ้าพระองค์จะประทานพรแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันก็ประสงค์ดังนี้ ขอพระชนกของหม่อมฉัน พึงทรงยินดีให้หม่อมฉันกลับจากป่านี้สู่นิเวศของหม่อมฉัน พึงเชื้อเชิญด้วยพระราชบัลลังก์ หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่หนึ่ง หม่อมฉันไม่ชอบการฆ่าคน แม้กระทำผิดอย่างร้ายแรง พึงยังคนมีโทษให้พ้นจากการประหารชีวิต หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่สอง ชนเหล่าใดเป็นคนแก่ เป็นคนหนุ่มและวัยกลางคน ชนเหล่านั้นพึงอาศัยหม่อมฉันเลี้ยงชีพ หม่อมฉันขอเลือกพรนี้ เป็นพระพรข้อที่สาม หม่อมฉันไม่พึงถึงภรรยาของชนอื่น พึงขวนขวายแต่ในภรรยาของตน และไม่พึงตกอยู่ในอำนาจแห่งสตรีทั้งหลาย หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่สี่ ข้าแต่ท้าวสักกะ บุตรของหม่อมฉันที่พลัดพรากไปนั้นพึงมีอายุยืน พึงได้ครองแผ่นดินโดยธรรม หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่ห้า เมื่อราตรีสิ้นไป พระอาทิตย์อุทัยขึ้นมา ขอให้ภิกษาหารอันเป็นทิพย์พึงปรากฏมี หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่หก เมื่อหม่อมฉันบริจาคทาน ทรัพย์สมบัติพึงไม่หมดสิ้นไป เมื่อกำลังบริจาคพึงยังจิตให้ผ่องใส บริจาคแล้วไม่พึงเดือดเรื้อ บริจาคแล้วไม่พึงเดือดร้อนในภายหลัง หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่เจ็ด เมื่อหม่อมฉันพ้นจากอัตภาพนี้ พึงไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตอันวิเศษ จุติจากดุสิต นั้นมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้ไม่เกิดอีก พึงได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ หม่อมฉันขอเลือกพรนี้เป็นพระพรข้อที่แปด ท้าวสักกะจอมเทพผู้รุ่งเรือง ด้วยอัตภาพทิพย์ สถิตอยู่ในนภากาศ ปานประหนึ่งพระอาทิตย์เปล่งรัศมีอ่อนๆทรงสดับพระราชดำรัสของพระเวสสันดรแล้วตรัสว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระราชบิดาผู้บังเกิดเกล้าของพระองค์ ประสงค์จะเสด็จมาเยี่ยมพระองค์ จักเสด็จมาพบพระองค์โดยไม่นานนัก ครั้นเสด็จมาแล้ว จักพระราชทานเศวตฉัตร แด่พระองค์แล้ว เชิญเสด็จไปกรุงเชตุดร ความปรารถนาของพระองค์ทุกอย่างจักถึงที่สุด พระองค์จักเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด ท้าวสักกะเทวราช ประทานพรแด่พระเวสสันดรแล้วเสด็จกลับไปสู่ทิพยสถาน เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนากันสักกะบับ ดังพระบาลีข้างต้นที่กล่าวไว้ว่า เอวันเตสุ อัญญมัญญังสัมโมทนิยังกถังกเถนเตสุ สักโกเทวราชาจินเตสีติ เมื่อพระเวสสันดร และพระนางมัตสี ตัดสัมโมทนียกถาต่อกันและกันอยู่อย่างนี้ ท้าวสักกะเทวราช ทรงดำริว่า เมื่อวันวาน พระเวสสันดรมหาราช ได้ประทานปิยบุตรแก่พราหมณ์ชูชก บังเกิดแผ่นดินไหว ดังนี้เป็นต้น ท้าวสักกะเทวราชจำแลงพระองค์ มาขอพระนางเพื่อเพิ่มพูนบารมีพระโพธิสัตว์ให้เต็ม ด้วยเกรงว่า พระเวสสันดรจะประทานพระนางให้แก่ผู้อื่นที่มาขอ เมื่อพระเวสสันดร ทรงประทานแล้ว ท้าวสักกะเทวราชก็ถวายคืน และได้ถวายพร8ประการให้แก่พระเวสสันดร แล้วเสด็จกลับเทวโลกดังนี้ ขออานิสงส์แห่งธรรมทานบารมี ที่ทุกท่าน ได้บำเพ็ญให้เป็นไปในบัดนี้ จงเป็นพลวปัจจัย เสริมส่งให้ ผู้เป็นเจ้าภาพพระธรรมเทศนากันนี้ พร้อมทั้งสาธุชนพุทธบริษัท ผู้สดับรับฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการ กับทั้งเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรม อันเป็นทางนำไปสู่การพ้นทุกข์คือพระนิพพานเป็นที่สุด การแสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดก การสักกบับอันประกอบด้วย43พระคาถา ก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สี